ทีเด็ดฟุตบอลประจำวันศุกร์ที่ 11 กุมภาพันธ์ 2565 ครับท่านอยู่กับเหลาร้อยหลาอีกเช่นเคยนะครับ วันศุกร์สุดสัปดาห์แบบนี้นะครับมีให้กันอยู่ 3 คู่นะครับเป็นลีกทางด้านของบุนเดสลีกาเยอรมันลาลิก้าของสเปนอีกทีก็เป็นทางด้านของ ลีกเอิงของฝรั่งเศสนะครับ3คู่วันนี้ครับเป็นทางด้านของไลป์ซิกนะครับเปิดบ้านรับการเยือนของโคโลน คู่ที่2เป็นทางด้านของเซบีย่านะครับเปิดบ้านรับการเยือนของเอลเช่ที่ฟอร์มกำลังร้อนแรงนะครับคู่ที่3เป็นทางด้านของปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับเจอกับแรน3คู่วันนี้อัดแน่นจัดเต็มอีกเช่นเคยนะครับกับเหลาร้อยหลานะครับ เอเชียนแฮนดิแคปกันก่อนเลยนะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาคู่แรกเป็นทางด้านของ RB Leipzig นะครับเปิดราคาที่ครึ่งควบลูกกับโคโลนะครับคู่ที่2เป็นทางด้านของเซบีย่าราคาเปิดมาที่1ลูกครึ่งนะครับกับเอลเช่ที่อยู่อันดับที่14คู่ที่3นะครับคู่สุดท้ายเป็นทางด้านของปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับจ่าฝูงเปิดราคามาที่ลูกควบลูกครึ่งนะครับผมคู่นี้นะครับเจอกับแรนเตะกันตี 3นะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับไปวิเคราะห์กันที่คู่แรกกันก่อนครับเป็นทางด้านของ RB Leipzig นะครับเปิดบ้านรับการเยือนโคโลนนะครับคู่นี้เตะกันตี 2:30ตามเวลาประเทศไทยที่ Red Bull Arena อุณหภูมิ3องศาครับมีพยากรณ์อากาศว่าฝนจะตกด้วยนะครับคู่นี้นะครับ ผลงานล่าสุด6นัดหลังที่เจอกันมาเนี่ยเป็นทางด้านของ การเสมอกัน2ครั้งนะครับ RB Leipzig ชนะ2ครั้งโคโลนชนะ2ครั้งล่าสุดเป็นทางด้านของโคโลนนะครับเสมอในบ้านนะครับกับ RB Leipzig ก่อนหน้านั้นเนี่ยโคโลนสอยได้นะครับในบ้านนะครับ2-1เสมอกันในปี 2020 ในบ้านของ RB Leipzig นะครับแล้วก็ปี 2020 เช่นเดียวกันนะครับ RB Leipzig บุกไปเยือนแล้วก็ชนะมาได้4-2ปี 2019 เป็น RB Leipzig ครับชนะได้ในบ้าน4-1ปี 2018 โคโลนบุกมาชนะได้นะครับ2-1นะครับ การเดินทางวันนี้ครับทางด้านโคโลนนะครับเดินทางมาที่ไลป์ซิกเนี่ย385 กิโลเมตรนะครับ ตารางคะแนนครับ คู่นี้นะครับเบียดกันเลยนะครับ โคโลนอยู่อันดับ6ครับ RB Leipzig อยู่อันดับ7พูดถึงโคโลนกันก่อนนะครับอยู่อันดับ6นะครับแข่งไป21นัดมี32คะแนนประตูได้เสียลบอยู่1ลูกทางด้านของ RB Leipzig นะครับ21นัดเช่นกันนะครับ31คะแนนตามหลังโคโลนอยู่1คะแนนประตูได้เสียในบวกถึง14ลูกนะครับยิงได้ถึง40ลูกเลยทีเดียวนะครับทางด้านของ RB Leipzig นะครับ ผลงานนะครับ6นัดหลังที่ผ่านมาทางด้านของ RB Leipzig ก่อนนะครับเจ้าบ้านเนี่ยเพิ่งบุกไปเยือนบาเยิร์นมิวนิกแล้วก็แพ้มา3-2ก่อนหน้านั้นเนี่ยชนะเกม0มาได้ถึง3นัดนะครับสกอร์เดียวกันหมดเลยนะครับชนะวอลฟส์บวก 2-0 ชนะฮันซ่าลอตตอกนะครับ2-0ชนะสตุตการ์ดไป2-0นะครับ ชนะฮันซ่าลอสตอกเนี่ยเป็นทางด้านของเดฟเอโพคานะครับแล้วก็ชนะไมล์4-1เลยนะครับแล้วก็แพ้ให้กับอาร์เนียเบลีฟิลในบ้านเนี่ย2-0ทางด้านของโคโลนครับ6นัดหลังฟอร์มหรูเลยนะครับแพ้แค่1นัดนะครับที่แพ้เนี่ยแพ้ให้กับบาเยิร์นมิวนิกไป4-0ที่เหลือเนี่ยล่าสุดเนี่ย ชนะไฟบวกมา 2-0 นะครับเสมอโบคุมในการไปเยือน 2-2 เสมอฮัมบูร์ก 0-0 นะครับ ชนะทางด้านของแฮร์ธ่าเบอร์ลินนะครับ3-1แล้วก็ชนะสตุตการ์ดไป1-0ในบ้านของตัวเองนะครับ ผลงานค่อนข้างดีนะครับทางด้านของโคโลน RB Leipzig นะครับในบ้านนะครับนับเฉพาะเกมในบ้านเนี่ย เรียกกันว่าฟอร์มเด็ดเลยนะครับแพ้แค่1นัดเท่านั้นเองนะครับที่พลาดท่าแพ้ให้กับอาร์เมียเบลิฟิลนะครับที่เหลือเนี่ยชนะวูฟบวกนะครับขอโทษทีนะครับ วูฟบวกนะครับ2-0ชนะฮันซ่าลอสตอกไป 2-0 ใน DFA โพคา ชนะไมล์นะครับ4-1ชนะมุนเช่นกันปรักไป 4-1 เช่นกันชนะทางด้านของแมนเชสเตอร์ซิตี้ด้วยนะครับ2-1ในบอลยุโรปนะครับทางด้านของโคโลนนะครับปีนี้มีลุ้นที่จะเข้ารอบไปเล่นบอลยุโรปนะครับ ได้ชิงตั๋วอยู่นะครับปีนี้โคโลนล่าสุดเนี่ยนับเฉพาะเกมเยือนเนี่ยเสมอกับโบคุมมา 2-2 ก่อนหน้านั้นเนี่ย ชนะแฮร์ธ่าเบอร์ลินนะครับ3-1ชนะโวกบวก3-1เสมออาร์เมเนียเบลฟิล 1-1 เสมอไมล์ 1-1 นะครับแพ้ดอร์ทมุนด์ 2-0 นะครับ ผลงานดีเลยนะครับ6นัดหลังนี่ชนะ2นัดเสมอ3นัดแพ้แค่นัดเดียวนะครับทางด้านเกมเยือนของโคโลนนะครับ เรตติ้งวันนี้ครับทางด้านของเจ้าบ้านนะครับเจอโคโลนที่ฟอร์มกำลังดุเหลือเกินนะครับแพ้เขาเหล็กแกะเขาเหล็กวันนี้นะครับน่าจะเป็นแพ้มากกว่านะครับ4นะครับวันนี้อาร์บีไลป์ซิกความยากถึง4คะแนนนะครับโคโลนก็4คะแนนเช่นเดียวกันนะครับแต่เปอร์เซ็นต์เนี่ยทางด้านของโคโลนเนี่ยถึง 66% นะครับอาร์บีไลป์ซิกพ้น50คะแนนมานิดเดียวนะครับ ก็อยู่ที่58คะแนน ขุมกำลังกันบ้างนะครับทางด้านของ RB Leipzig ครับวันนี้ขาด ซิมาคารนะครับที่ลงสนามไม่ได้รวมไปถึงไทเลอร์อดัมนะครับ ตัวหลัก2คนเลยนะครับวันนี้ที่ทางด้านของ RB Leipzig ขาดนะครับทางด้านของโคโลนขุมกำลังจัดเต็มมากครับวันนี้พร้อมลุยมากๆนะครับ RB Leipzig นั่นหน้าต้องไปเยือนแฮร์ธ่านะครับโคโลนต้องเจอกับแฟรงก์เฟิร์ตในบ้านของตัวเองนะครับความยากก็4คะแนนเช่นกัน ที่เหลือเนี่ยลงสนามได้หมดนะครับทางด้านขุมกำลัง คู่นี้นะครับ เหลาร้อยหลามองไว้ว่านะครับ RB Leipzig เนี่ยต่อถึงครึ่งควบลูกเลยนะครับน่าจะต่อเยอะมากเลยนะครับ บอลวันศุกร์ด้วยนะครับส่วนมากก็จะเป็นบอลต่อแต่วันนี้นะครับโคโลนเนี่ยร้อนแรงเหลือเกินนะครับ เหลาร้อยหลามองว่านะครับวันนี้เชียร์ไปที่แพ้เขาเหล็กดีกว่านะครับ รองที่โคโลนนะครับครึ่งควบลูกนะครับก็ต้องรอดูราคาที่จะขยับกันอีกทีแต่เหลาร้อยหลามองว่าน่าจะขยับลงนะครับแล้วก็คู่นี้นะครับ อาจจะออกไปทางด้านสูงด้วยซ้ำนะครับเพราะว่า กองหน้าเนี่ยยิงระเบิดนะครับแต่กองหลังเนี่ยค่อนข้างรั่วนะครับเพราะฉะนั้น โต้กลับกันแล้วเนี่ยโอ้โหมีลุ้นที่จะเป็นสกอร์สูงกันทั้งสองฝั่งนะครับ ให้รองที่โคโลนดีกว่านะครับรอกินเต็มดีกว่าน่าจะแบ่งคะแนนได้นะครับ คู่แรกเปิดหัวแบบนี้ครับ ไปต่อกันที่คู่ที่2ครับที่ลาลิก้าของสเปน เซบีย่าครับเปิดบ้านรับการเยือนของเอลเช่คู่นี้เตะกันตี 3ตรงนะครับที่เซบีย่าอุณหภูมิ3องศานะครับ ท้องฟ้าค่อนข้างสดใสนะครับปลอดโปร่งเลยทีเดียวนะครับไม่มีพยากรณ์อากาศไม่มีรายงานว่าหิมะหรือฝนจะตกนะครับ คู่นี้เจอกันมา6นัดหลังเนี่ยเซบีย่ากินเรียบนะครับกินไปถึง4นัด ชนะ4นัดนะครับเซบีย่าเสมอ1นัดเอลเช่ชนะ1นัดแต่ล่าสุดนะครับเป็นการเสมอกันในบ้านของเอลเช่1-1ต้นปีที่ผ่านมานะครับในเดือนมีนาเซบีย่าชนะ 2-0 ก่อนนะครับเอลเช่ชนะ 2-1 นะครับ ในบ้านของเอลเช่ย้อนไปปี 2015 แล้วก็ปี 2014 เนี่ยเป็นทางด้านของเซบีย่าชนะรวดนะครับ 3-0 2-0 แล้วก็3-1 การเดินทางวันนี้ครับจากเอลเช่มาที่เซบีย่าเนี่ย เซวิลนะครับ 475 กิโลเมตรนะครับตารางคะแนนบ้างครับ ทางด้านของเซบีย่าเนี่ยลุ้นแชมป์เลยนะครับปีนี้เนี่ยตามหลังทางด้านของเรอัลมาดริดอยู่6คะแนนเท่านั้นเองอยู่อันดับ2ครับแข่งไป23นัดมี47คะแนนนะครับประตูได้เสียบวกอยู่18ลูกนะครับเจอเรอัลมาดริดรัว รัวรัวรัวกันแบบ ขึ้นไปอยู่ที่1เลยนะครับไม่เกรงใจใครเลยนะครับทางด้านของเอลเช่ครับอยู่ที่อันดับที่14นะครับ23นัด26คะแนนประตูได้เสียลบอยู่5ลูกนะครับ คู่นี้นะครับฟอร์มหรูเลยนะครับทางด้านของเอลเช่ทางด้านของเจ้าบ้านอย่างเซบีย่าเนี่ยเสมอมา3นัดติดเลยนะครับ ก็ไปดูผลงานล่าสุดกันต่อเลยนะครับเซบีย่าครับเพิ่งเสมอกับโอซาซูน่ามานะครับในการไปเยือนของเซบีย่าเนี่ย0-0ก่อนหน้านั้นเสมอกับเซลตาบิโก้นะครับโดยที่ต้องไล่ตามตีเสมอนะครับโดนนำไปก่อนครึ่งแรกถึง2ลูกนะครับไล่ตามตีเสมอรอดตัวไปได้นะครับ ก่อนหน้านั้นบุกไปเยือนบาเลนเซียนะครับแล้วก็เสมอมาได้เสมอมาได้1-1นะครับขอโทษทีครับแล้วก็แพ้กับเรอัลเบติสนะครับ2-1ชนะเกตาเฟ่ 1-0 นะครับ ชนะทางด้านของเรอัลซาราโกซาไป2-0ในบอลถ้วยนะครับ ทางด้านของเอลเช่นะครับขยับขึ้นมาอยู่ที่อันดับ14โดยที่พ้นท้ายโซนตกชั้นมาแล้วนะครับ ฟอร์มเด็ดเลยนะครับทั้งบอลถ้วยทั้งบอลลีกนะครับบอลลีกเนี่ยเพิ่งชนะทางด้านของอาราเบสไปเนี่ย3-1นะครับก่อนหน้านั้นเนี่ยยันเสมอกับเรอัลมาดริดได้นะครับ 2-2 เสมอกับเรอัลมาดริดได้ในบอลถ้วยด้วยนะครับ2-0นะครับชนะบียาร์เรลได้ในบ้านนะครับ 1-0 ชนะเอสปันยอนในการไปเยือน 2-1 ชนะอัลเมเรียนะครับ2-1ในการเล่นบอลถ้วยนะครับ ผลงานนับเฉพาะเกมในบ้านครับทางด้านของเซบีย่าเนี่ยแพ้ยากนะครับ6นัดหลังยังไม่แพ้ใคร ชนะ 4 นัดนะครับเสมอ 2 นัดยังไม่แพ้ใครเลยนะครับทางด้านของเซบีย่า6 นัดหลังในบ้านนะครับล่าสุดเสมอกับเซลตาบิโก้ได้2-2ก่อนหน้านั้นเนี่ย ชนะเกตาเฟ่มา 1-0 เสมอบาร์เซโลนาได้ 1-1 นะครับชนะแอตเลติโกมาดริดมา 2-1 ชนะบียาร์เรล 1-0 ชนะวอกบวกในบ้านนะครับในบอลยุโรปเนี่ย 1-2-0 เลยนะครับเรียกกันว่า งานหนักผ่านมาแล้วนะครับทางด้านของเซบีย่าเนี่ยรอดพ้นตัวมาได้แล้วก็ชนะกอบกวยคะแนนได้เป็นกอบเป็นกำเลยนะครับ วันนี้เจอกับเอลเช่จะเป็นยังไงก็ต้องมาดูทางด้านของเอลเช่บ้างนะครับในการเยือน ผลงานค่อนข้างดีมากนะครับสำหรับทีมท้ายตารางแบบเอลเช่นะครับ6นัดหลังเกมเยือนเนี่ยชนะ3เสมอ1นะครับแพ้2นัดเท่านั้นเองล่าสุดไปยันเสมอกับเรอัลมาดริดมาได้ในการไปเยือนนะครับ 2-2 ชนะเอสปันยอน 2-1 นะครับชนะอาเมเรีย 2-1 แพ้บาร์เซโลนา 3-2 นะครับชนะทางด้านของยูเนียนสแตไป1-0ในบอลถ้วยนะครับแพ้บาเลนเซีย2-1นะครับทางด้านของเอลเช่ยิงได้ทุกนัดด้วยนะครับเอลเช่นะไม่ธรรมดานะครับทางด้านเจ้าบ้านเซบีย่าก็ยิงได้ทุกนัดเช่นกันนะครับใน6นัดหลังที่ผ่านมาเพราะฉะนั้นคู่นี้น่าจะเป็นมุมที่สูงอีกคู่หนึ่งนะครับที่น่าเชียร์มากเลยนะครับคู่นี้นะครับ เรตติ้งบ้างครับคะแนนความยากง่ายนะครับวันนี้ทางด้านของเซบีย่าเนี่ยคะแนนความยากอยู่ที่42คะแนนเต็มร้อยนะครับให้2คะแนน เอลเช่อยู่ที่5คะแนนนะครับคะแนนเต็มร้อยอยู่ที่78คะแนนครับผู้เล่นเนี่ยทางด้านเจ้าบ้านเนี่ยรอเช็คความฟิตเพียบเลยนะครับตัวหลัก อย่างมอนเชลนะครับ เจซุสฮาบาสลงไม่ได้นะครับแล้วก็โอแคมโปสนะครับ ยังลงสนามไม่ได้นะครับ ซูโซ่ยังรอเช็คความฟิตอีกคนนึงนะครับแล้วก็ทางด้านของอิลิกลามิล่าด้วยนะครับรอเช็คความฟิตนะครับเจ้าบ้านนี่เหมือนจะมีปัญหาทางด้านผู้เล่นด้วยนะครับวันนี้แต่ทางด้านของทีมเยือนมีปัญหาหนักกว่านะครับ ขาดโรโก้นะครับเวอร์ดูนะครับ มาโคนนะครับแล้วก็ปาสโตเด้นะครับปาสโตเล่นะครับที่ลงสนามไม่ได้นะครับรวมไปถึงกองหลังอย่าง บารากันด้วยนะครับ เรียกกันว่าเอลเช่วันนี้ปัญหาหนักแน่นอนนะครับ คู่นี้ครับเหลาร้อยหลามองว่าเซบีย่าเนี่ยต่อที่ลูกครึ่งนะครับ อาจจะเก็บเอลเช่ได้นะครับที่ชนะหวุดหวิดตีเสมอได้ผลงานที่ย่ำแย่ที่ผ่านมาเนี่ยเจอกับทีมใหญ่ทีมสูสีกันทั้งนั้นนะครับแต่วันนี้เนี่ย ทางด้านของเซบีย่าเนี่ย น่าจะต้องเรียกฟอร์มตัวเองกลับคืนมาให้ได้นะครับ แล้วก็ทางด้านของเอลเช่ฟอร์มไม่ธรรมดานะครับมีลุ้นที่จะ เก็บคะแนนออกไปด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเอลเช่เนี่ยกำลังมั่นใจเลยนะครับเหลาร้อยหลามองว่ายังไงก็ขาดครับคู่นี้นะครับ เป็นทางด้านของเซบีย่าครับต่อที่ลูกครึ่งนะครับ เหลาร้อยหลาเชียร์ไปที่เซบีย่าครับให้ต่อที่เซบีย่า1ลูกครึ่งนะครับผม ไปต่อกันที่คู่สุดท้ายนะครับปิดท้ายรายการกันที่ลีกเอิงของฝรั่งเศสนะครับ ปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับเปิดบ้านรับการเยือนของแรนคู่นี้เตะกันตี 3ตรงนะครับตามเวลาประเทศไทยที่ปาร์คเดอแปรงนะครับ อุณหภูมิ4องศาท้องฟ้าปลอดโปร่งเลยทีเดียวนะครับ แต่คู่นี้ก็คล้ายๆกับงูเหลือมกับเชือกกล้วยอีกแล้วนะครับ6นัดหลังเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยเป็นทางด้านของ ปารีสชนะ2ครั้งเสมอกัน2ครั้งแรนชนะได้2ครั้งนะครับล่าสุดเนี่ยเป็นทางด้านของแรนด้วยซ้ำนะครับชนะไป2-0ในบ้านของแรน ก่อนหน้านั้นก็เสมอกันในบ้านของแรนนะครับ 1-1 บ้านของปารีสปี 2020 นะครับปารีสชนะไป3-0 ปี 2019 เป็นแรนอีกเช่นเคยนะครับชนะ2-1 ปี 2019 นะครับ ปารีสชนะได้ในบอลถ้วยนะครับ2-1ที่เหลือเนี่ยเสมอกัน2-2นะครับการเดินทางวันนี้จากแรนมาปารีสนะครับ304 กิโลเมตรนะครับตารางคะแนนกันบ้างนะครับ ปารีสนะครับเป็นทีมจ่าฝูงนะครับแข่งไป 23 นัดมี 56 คะแนนประตูได้เสียบวก 32 ลูก ทิ้งที่ 2 อย่างมักเซยเนี่ย 13 คะแนนนะครับทางด้านของแรนบ้างครับ 23 นัดครับ 37 คะแนนประตูได้เสียบวก 22 ลูกอยู่อันดับ 5 นะครับ ก็มีลุ้นที่จะยึดพื้นที่โซนยุโรปอยู่นะครับทางด้านของแรน นัดนี้เอาตัวรอดได้นะครับผลงานล่าสุดของทั้งคู่บ้างครับ เจ้าบ้านก่อนเลยนะครับปารีสเพิ่งบุกไปเยือนทางด้านของลิวแล้วก็ชนะมาได้ถึง5-1เลยนะครับในบอลถ้วยเนี่ยเสมอกับนีสไป 0-0 ชนะแรงนะครับ 4-0 ชนะ แบลสนะครับ2-0ในบ้านนะครับ เสมอกับรียงในการไปเยือนนะครับ1-1แล้วก็ไปทางเยือนทางด้านของเวเนสนะครับในบอลถ้วยเนี่ยชนะมาถึง4-0ทางด้านของแรนนะครับ มีปัญหาสะดุดมาหลายนัดนะครับแล้วก็เพิ่งจะมาปลดล็อกได้นัดที่ผ่านมานะครับชนะแบลสไป2-0นะครับก่อนหน้านั้นไปเยือนเกลอมองฟุตแพ้มา 2-1 ชนะบอกโดได้ 6-0 นะครับ ไปเยือนลองนะครับแพ้มา 1-0 เสมอนองซี่ในบอลถ้วยเนี่ย1-1ไปเยือนโมนาโกแพ้มา 2-1 ผลงานเกมเยือนค่อนข้างที่จะไม่ดีด้วยนะครับทางด้านของแรนวันนี้ เจ้าบ้านก่อนนะครับนับเฉพาะเกมในบ้านทางด้านของปารีสแซงต์แชร์แมงเนี่ย6นัดหลังชนะ4นะครับเสมอ2แพ้ยังไม่แพ้ใครนะครับล่าสุดในบอลถ้วยในบ้านของตัวเองนะครับเป็นนัดในบ้านเนี่ยเสมอกับนีส0-0นะครับที่เหลือเนี่ยชนะแรง 4-0 ชนะแบลส 2-0 ชนะโมนาโก 2-0 นะครับ ชนะคลับบรูซ 4-1 เสมอกับนีส0-0 6 นัดหลังเสียแค่1ประตูเท่านั้นเองนะครับทางด้านของปารีสแซงต์แชร์แมงสถิติเหลือเชื่อมากนะครับทางด้านของเจ้าบ้านอย่างปารีส6นัดเนี่ยยิงไป 12 ลูกนะครับ เสียแค่ลูกเดียวนะครับ ทางด้านของเจ้าบ้าน ทางด้านของแรนบ้างนะครับ เพิ่งแพ้ให้กับเกอร์มองฟุตในเกมเยือนนะครับ 2-1 แพ้ให้กับลอง 1-0 เสมอน้องซี่ 1-1 นะครับ ไปเยือนโมนาโกโดนอัดมานะครับ 2-1 ที่ชนะเนี่ยชนะสเปอร์นะครับ 3-0 ชนะแซงเอเตียนนะครับ 5-0 นะครับ ผลงานเกมเยือนเนี่ยเหมือนจะขาดหายอะไรไปบางอย่างนะครับ ทางด้านของแรน คะแนนความยากง่ายบ้างครับ ทางด้านเจ้าบ้านวันนี้เจอกับทีม หัวตารางนะครับ ก็อยู่ที่ 4 คะแนนนะครับ เหมือนกับว่าบอลแพ้ทางนะครับ เลยให้ที่ 4 คะแนนเต็มร้อยเนี่ยอยู่ที่ 60 คะแนนเลยนะครับ ทางด้านของแรนนะครับ วันนี้ 5 คะแนนนะครับ เต็มร้อยเนี่ย 90 คะแนนนะครับ มุมที่จะชนะเนี่ยน้อยมากนะครับ นัดหน้าปารีสต้องไปเยือนน้องนะครับ แรนเปิดบ้านรับทัวร์นะครับ นัดหน้า ผู้เล่นนะครับ วันนี้เนี่ยทางด้านเจ้าบ้านเนี่ยมาให้รึมเลยนะครับ รึมนี่หมายถึงว่าขาดนะครับ ไม่ได้มาด้วยนะครับ อยู่บ้านก็จริงนะครับ แต่ผู้เล่นไม่พร้อมนะครับ ขาดอังเดเฮเรล่านะครับ ดีมาเรีย รอเช็คความฟิตของไวโนดุมนะครับ เกก็ลงสนามไม่ได้นะครับ ปาเรเดสนะครับ รอเช็คความฟิต อิคาดี้รอเช็คความฟิต เนม่ารอเช็คความฟิตนะครับ เซร์คิโอ รามอสที่ได้มาใหม่ก็ยังรอเช็คความฟิตอีกต่างหากนะครับ โอ้โห เรียกกันได้ว่าตัวหลักเนี่ย เจ็บกันเยอะนะครับ ทางด้านของปารีส ทางด้านของแรนก็ไม่น้อยหน้านะครับ ขาดผู้รักษาประตูตัวหลักอย่างโกมิสนะครับ ที่เหลือในเต็นท์นะครับ รอเช็คความฟิตดูกู้ด้วยนะครับ อีกคนนึงก็ซาลินนะครับผม ความพร้อมเนี่ยทางด้านของทีมเยือนเนี่ยน่าจะพร้อมกว่านะครับ เพราะฉะนั้นคู่นี้ทางด้านของปารีสเนี่ย ต่อที่ลูกควบลูกครึ่งนะครับ จากที่คะแนนความยากง่าย เพราะว่าขาดตัวผู้เล่นไปเยอะนะครับ อยู่ที่ 4 คะแนนเลยนะครับ เหลาร้อยหลามองว่าคู่นี้นะครับ ทางด้านของแรนนัดนี้อาจจะแพ้ไม่เกิน 1 ลูกนะครับ เพราะฉะนั้นอาจจะมีมุมที่เก็บคะแนนออกจากปาร์คเดอแปงไปได้นะครับ ให้รองที่แรนนะครับ ลูกควบลูกครึ่งนะครับ มองมุมที่กินครึ่งด้วยนะครับ ให้รองที่แรนนะครับ ครบจบทั้ง 3 คู่นะครับวันนี้ อัดแน่นจัดเต็มกับเหลาร้อยหลาอีกเช่นเคยนะครับ ทวนกันอีกทีนะครับ คู่แรกให้รองที่โคโลนนะครับ ลูก ครึ่งควบลูกนะครับ คู่ที่2ให้ต่อที่เซบีย่านะครับ ลูกครึ่งนะครับ บอลน่าจะห่างชั้นกันมากกว่านะครับ คู่ที่3รองที่แรนนะครับ ลูกควบลูกครึ่งนะครับ อาจจะกินมุมที่ลูกครึ่งได้นะครับ อาจจะขยับนะครับ ทางด้านของปารีสเนี่ย ถ้าราคาขยับไป 1 ลูกหรือลูกครึ่งเนี่ย รอจิ้มกันได้เลยนะครับ ครบจบทั้ง 3 คู่ครับวันนี้ก็ขอให้ท่านโชคดีนะครับ พบกับเราได้ใหม่แบบนี้ทุกวันนะครับ การวิเคราะห์อัดแน่นจัดเต็มแบบนี้ทุกวันกับเหลาร้อยหลานครับ วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ